สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามากินข้าวเนาะ กี่โมงแล้วเอ่ย บ่ายสอง บ่ายสามละ กะเพราหมูสับไข่ดาวจ้า มา แซ่บๆ ในครัวอีกแล้วนะคะ สามีเฮ็ดงานอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ กินในครัวไปก่อน เขาคุยกับลูกค้าเราก็ไม่อยากกวนเนาะ มาจ้ะ อืม แซ่บ อืม ไม่ได้กินนาน นางกินมื้อเช้าไป ไข่ดาวสามฟอง เพิ่นก็เลยยังบ่อยากบ่อยากเข้าเนาะ เฮาก็กินไปก่อน ร้อนๆจ้ะ สีน่ากินไหมทุกคน ไฟหลอดนี้มันเสียนะ ขออภัยนะคะ ปกติถ้าเปิดดังลงสีมันสิติดนะ หลอดนี้เสีย แล้วแต่อารมณ์มัน มาจ้ะ คำยังไง เผ็ดสะใจ ยังเผ็ดไม่มากนะ สามีขอไว้ จะกินเผ็ดหลายเท่าว่าสัน <laughs> เมื่อคืนนี้ปวดท้องค่ะ กินสตรอเอยกินเชอร์รี่ กินเชอร์รี่เสร็จอ่า มันอยากตำแหมอยากอีหยังแซ่บๆเผอิญซื้อบักพริกมาใหม่พี่น้อง ซื้อบักพริกมาใหม่ ตำแตง ห้าหน่วย ใส่บักพริกห้าหน่วยปกตินี่กำลังพอดีแม่นบ่ เผ็ดแห้งเมื่อคืนนี่ แสบท้องแล้วปวดท้องแหม อืม นางเห็นเราเจ็บหนักแบบนั้นนางก็เลยแบบขอร้อง <laughs> อย่าเผ็ดหลายว่าซั่น ก็เลยลดลงมา เรื่องของเรื่องอ่ะ บักแตงมันบ่ถืกกันกับพริกแหมพี่น้อง ถ้าใส่หลายมันก็เผ็ดเนาะ เผ็ดแบบ คือว่าแหละ ใส่น้อยเดียวมันก็เผ็ดจั่งซี้นะ กะเพราหมูสับนี่ก็พริกห้าเม็ดเด้ ใส่นี่ อืม อืม ไข่ดาวยั่วๆ แล้วยังบ่หิวข้าวก็เลยต้องผัดกินคนเดียวก่อน อืม มีถั่วใส่เนาะ สุดยอดเลยเด้ มักแฮง ผัดใส่บักถั่ว เผอิญว่าไม่มี แตงก็มีเด้ แต่บ่เอาเนาะมื้อนี้ หิวข้าวหลาย เมนูที่ง่ายที่สุดและ เมนูสิ้นคิดข้อยนี่กะเพราเด้อพี่น้อง คิดหยังบ่ออกนี่กะเพราไว้ก่อน และยามมันหิวหิวจั่งซี้แหม กะเพราช่วยได้ทุกอย่าง <laughs> อืม ชื่นใจ ไปซุปเปอร์มาเมื่อกี้นี้ ไปซื้อของเข้าบ้านเนาะ พวกกับข้าว พวกเอ่อ ของใช้อะไรพวกเนี้ย ออกไปข้างนอกยามใด หิวแฮงขนาด หิวแบบโอ้ย คือจั่งสิเป็นลมน่ะแหม คือเป็นจั่งซั้น ตอนอยู่บ้านไม่เป็นไรนะ พอออก ออกจากอพาร์ตเมนต์ปุ๊บ ก้าวขาออกไปนี่ ท้องเริ่มร้องแล้วแหมพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซั้นแหม มื้อเช้าก็ มื้อเช้าก็กินอยู่เด้ขนมปังกาแฟ หรือมันเป็นเกี่ยวกับอะไรอากาศหรอไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเป็นทุกเทื่อเลย หกในเด้อหลังบ้านเบิ่งบ่แม่นหลังบ้านข้างหลัง เครื่องครัวเนาะ ห้อยมาลงตรงเต็งเต็มอยู่ หิวจัดพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้าน สถานการณ์แบบนี้แหม แต่คือว่าละอยู่นี่มันก็ปลอดภัยที่สุด บ้านเฮานี่หนักเด้พี่น้องเนาะ เมืองไทยแหม มาอยู่นี่จะสองปีละ ปีครึ่ง บ่ทันได้เมืออยู่ปกตินี่ ปีละสองเทื่อเด้สามีเมือ เราสิพักร้อนปีละสองเทื่อ เราก็จะเก็บสะสมพักร้อนไว้แบบ เอาไว้กลับไทยเอาไว้ไปเที่ยวจั่งซี้นะ กับครอบครัวไปนู่นนี่นั่น โควิดแหม มันสิไปไสได้ละบัดนี้ รอเบิ่งสิ้นปีนี้ ว่าสถานการณ์มันสิจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กินโค้กไปแล้ว มันเฮ็ดให้อิ่มแหมบัดนี้ อืมเป็นจั่งซั้นเนาะ กินเบิดบ่ล่ะบัดนี้บ่น่าเบิด พักก่อนพี่น้อง พักยก <laughs> เดี๋ยวค่อยมากินต่อเนาะ อืม อีหลีเด้ ข้อยแบบจั่งซี้แหละ เวลาหิวนี่คือหิวจัด พอมันหิวจัดๆแล้วทีนี้ มันกินแบบฟ้าวๆ อิ่มไวพี่น้อง แต่เดี๋ยวจะต่ออยู่ เสียดายหมู มาจ้ะ เขามีอย่างสิโชว์ กินสมต่อพี่น้องเอ้ยเบิง ยั่วๆ โจฮันนิส โจฮันนิสแบเลนอยู่นี่เนาะเขาเรียกโจฮันนิสแบเลน เป็นพวงๆสิ รสชาติเว้าไปแล้วคือจังหมักเล็ดแมวบ้านเฮาแหม มันสิออก มันสิออกเปรี้ยวนำอืม คือจังหมักเล็ดแมว โอ้ย เล็ดแมวมันก็สิออกส้มๆเนาะ ส้มๆแล้วก็ สิหวานนิดนึงบ่หวานดอกบ่หวานหลายดอกขนาดสุกเลยนะเนี่ยเหมือนเล็ดแมวสุกเลย อันนี้มันสิเนาะส้มนำเนาะ นี่มา <coughs> อีกจังหนึ่งก็รสชาติคล้ายๆมักย่อมแปงสันเนี่ย มาพี่น้องไปเก็บมาเมื่อวานเนาะ เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานทีละวันเสาร์ พากันไป ไปเก็บเชอร์รี่กับหมักอัน โจนิดนี่ มันเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะ ตระกูลแบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่เออรสชาติมันสิคือราสเบอร์รี่คล้ายๆ สิมีเม็ดข้างในนะ ใส่พริกเกลือ น้ำปลาแดกน้ำปลา พริกป่น รสดีหน่อยนึง เกลือหน่อยนึง บักพริกนี่บ่กล้าใส่หลายเพราะว่า คั่วเอง บักพริกซื้อมาจากช็อป เอ่ออินเดีย เอามาตากช่วงนั้นมันแดดแห้งก่อยก็เลยซื้อบักพริกมาตากมาตาก เผ็ดแห้งเลยพี่น้องนี่มึง ใส่น้ำตาลหน่อยนึง สวง เป็นคนมัก ของเปรี้ยว ถ้าอยากบักม่วงเปรี้ยวเสีย บักม่วงอยู่นี่มันก็ บ่คือบ้านเฮาเนาะ ก็ซื้ออันหน่วยเขียวๆมันน่ะนะ มาตำกินลางเทื่อ แล้วเนี่ย หนานี่มันเป็นหนาเบอร์รี่ไหม แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ แล้วก็ ตัวนี้แหละแล้วก็สิมีอีกหน่วยหนึ่งที่เป็นกลมๆคือจัง ลักษณะหน่วยมันสิกลายบักคล้ายบักขามป้อม รสชาติมันก็จะเปรี้ยวเหมือนมะยมเลย สามีว่าเธอมักบ่แม่นบ่เก็บเอาหลายๆว่าซั่น ไปเก็บเมื่อวานนี่ เมื่อวันเสาร์ ส่วงอีหลีพี่น้องแซ่บ ไผที่มักกินส้มอื้อหือ มันเปรี้ยวแต่ว่ามันอร่อยนะคะทุกคน อืม โทรศัพท์ ฝรั่งเขาจะเอาชอบมาทำแยมนะคะ ของเปรี้ยวๆจังซี่เขาบ่ค่อยกินดอกพี่น้อง ทำแยมแล้วก็ มาทำเค้กอืมอืม เขาบ่กินคือเฮาดอก มีแต่ข่อยนี่แหละซื้อในซุปเปอร์ แพงอยู่เด้ หมากอันเนี้ย แต่ว่ามันปลูกง่ายอยู่นะ ปีเดียวก็น่าจะได้กินเพราะว่ามันเป็นแบบว่า มันเป็นต้นที่เขาตอนไว้อะนะทุกคนในซุปเปอร์ที่เขาขายแบบ พวกเบาเฮาพวก โอบี หรือ ตามห้างตามสปเอ่อตามซุปเปอร์มาร์เก็ต เขาจะขายแบบเป็นต้นที่เขาตอนไว้แล้วมีขายนะคะทุกคนในในหนาแบบจังซี่เนาะหนาซัมเมอร์เนี่ย ข่อยว่ามีหม้องปลูก ถ้าซั้นข่อยปลูกไว้เต็มแล้วล่ะ เป็นคนชอบกิน ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะทุกคน อืม ยาระบายเช่นดีเลยแหละนี่ แต่ผู้ใดธาตุอ่อนบ่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เจ้าสิเข้าห้องน้ำเบิดมื้อ แต่ว่าสำหรับข่อยเป็นคนธาตุแข็ง ต้องกิน เป็นคนธาตุแข็งก็เลยเลือกกินพวกที่แบบว่า ผลไม้ที่มันมีวิตามินซีแล้วมันจะออกเปรี้ยวๆสูง มันสิเฮ็ดให้เฮาระบายนะแหมอืม ถ้าสองสามวันสองวันไม่เท่าไหร่ ถ้าสามวันไม่ไม่ไม่เข้าห้องน้ำสิมียากินนะเนาะพี่น้อง เพราะว่าปกติบ่อยากกินยาแหมบ่มัก นี่ล่ะ ตอนค่ำพอเรากินข้าวเนี่ย เป็นคนที่กินข้าวคาบเดียวตั้งแต่มาอยู่เยอรมัน กินข้าวคาบเดียวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แหละบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็ตอนเย็นจะไม่กิน ก็จะเน้นกินพวกเบอร์รี่ บางทีก็กินเนี่ย ถ้าหิวบางทีเมื่อวานหิวจัดแม่พี่น้อง ไปกินไก่กลับมาหิวจัด หิวจัดแล้วกินหยังวะติ กินมาม่า ต้มมาม่า ต้มมาม่ารสไก่ มันจะเป็นแบบคล้ายๆมาม่าหมูสับเนาะ อืม เป็นมาม่าอาเซียรสไก่ โอ้ยมันบ่บ่สะใจว่าซั่น เอาเครื่องมาม่าต้มยำใส่ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ นอนค้างติล่ะ เจ็บท้อง <laughs> ทั้งตำบักหมุทั้งตำอันบักแตง ทั้งเชอร์รี่ มาซัดอันมาม่าอีก ตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันอร่อยอยู่เหมือนมาม่าหมูสับเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ติดรสชาติที่ออกจัดจ้านไง เผ็ดเปรี้ยวหวานอิหยังสิ ก็เลยต้องไปเอาเครื่องต้มยำมาใส่เครื่องมาม่าต้มยำแหม แล้วทีนี้มันกินแล้วมัน <laughs> มันเดึกเนาะพี่น้อง ประมาณห้าทุ่มกินแล้วมันเจ็บท้องทีละบัดนี้ โอ้ย บิดว่าซั่นมันเพราะว่ามันไม่เข้าห้องน้ำมาสองวันแล้ว บิดแล้วเจ็บแฮงผัวก็โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ว่าซั่นมันแสบเนาะ มันแสบท้อง เราก็เลยไปเอานมมากินไปเพิ่นว่า แต่ปกติถ้าแสบท้องก็จะชอบกินนมจืดนะคะ นมรสจืดแล้วทีนี้มันจะเวลาเราเข้าห้องน้ำมันจะไม่ทำให้แสบ แสบตูด <laughs> แล้วก็จะไม่แสบท้องมันเหมือนเป็นไปเคลือบกระเพาะเนาะอืม แต่บางคนบอกว่าอย่าไปกินนมเด้อกินแล้วมันท้องเสียสำหรับคนที่ธาตุอ่อนก็บ่แนะนำนะ กินเผ็ดแล้วไปกินนมอะไรเงี้ย แต่สำหรับเรามันมันเป็นคนธาตุแข็งแล้วทีนี้ พอไปกินนมมันก็จะช่วยได้ไง อืมนั่นละเว้าหลายเนาะอืม ถ้ากลับเมืองไทยน่ะ สิซื้อไปนำ บ่แน่ใจว่าเขาสิให้ขึ้นเครื่องบ่ แต่ถ้าในสนามบินมีขาย ก็น่าจะเอาขึ้นเครื่องได้ แก้เมารถเมาลาได้อย่างดีเลยพี่น้อง อืม พอพอข่อยเก็บมาแล้วแม่นบ่ลุงเป็นคนที่ขับรถเร็วแล้วก็ เบรกจังซี้ เป็นอันนี้ก็เป็นคนมักเมารถ ก็เอาไปด้วยสองสามพวง เอาขึ้นรถไปด้วยสองสามพวง กินไปในรถ มันบ่เฮ็ดให้เราเมารถแหมพี่น้อง ใส่ได้นะ เว้าแล้วก็คิดพ้อเนาะเมืองไทยเอ้ยเมือง เมืองไทยเราอาจจะมีขายนะคะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ พวก บิ๊กซี โลตัส ฟู้ดแลนด์ ฟู้ดแลนด์ก็อาจจะมีเพราะว่า ฟู้ดแลนด์น่ะ นำเข้าผลไม้นอกเนาะ อืม นั่นละ แต่ก็อาจจะแพงแน่ คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ให้มันแบบ น้ำตรงน้ำตาลมันละลาย เอาไว้ให้มันเข้ากัน เครื่องเข้ากันก่อน ค่อยกลับมากินต่อ บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้อง มาเว้าสู่กันฟังเนาะ นั่นล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะวันนี้ มีงานบ้านต้องเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ยซักพงซักผ้ารีดพงรีดผ้า ยังอยู่เด้แต่ว่า พวกถูบ้านทำความสะอาดบ้าน เครื่องดูดฟงดูดฝุ่นใช้ไม่ได้เพราะว่า มันเสียงดังเนาะเราเราเฮ็ดงานอยู่บ้านแล้วก็ ไม่อยากให้แบบคนในบริษัทรู้ว่าแกทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ ถึงจะไม่มีงานถึงจะไม่มีลูกค้าก็เข้าบริษัทอะไรอย่างนี้เนาะเขาบ่อยากให้ให้หมู่ฮู้หมู่เอยบ่อยากให้ บริษัทฮู้ว่าเราอยู่บ้านแต่ถ้าไม่มีลูกค้าที่มาพบ ที่จะต้องแบบไปพบลูกค้าหรือต้องเสนอตัวอย่างเอาตัวอย่างห้องให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ยแกก็จะไปแต่ว่าถ้าบ่มีเราก็เฮ็ดอยู่บ้านได้จังซี่เนาะส่งอีเมลหาลูกค้าแล้วก็โทรหาลูกค้าจังซี่นะแต่มันก็สิ ลำบากเฮาเนี่ยเพราะว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังเสียงดังไกลๆเราบ่ได้จังซี่นะ ก็ไปแล้วนะคะทุกคนเว้าหลายยายห่างแล้วเนาะ บ๊ายบายค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ